เตาเล็กนี่ประหยัดถ่านดีจริงๆค่ะ ขนาด ตั้ง ต้มเครื่องในหมูเสร็จแล้วยัง ยังเหลืออีกตั้งหลายก้อนนะคะ นี่ค่ะต้องดับไว้ ไม่จุดก็ไม่ได้ยุงเยอะเหลือเกินค่ะ หน้าฝน ชุ่ม สงสัยจะ น้อยหน่าจะสุกละ เห็น กระรอกมา มาเยี่ยมดูเมื่อเช้า สองสามลูกอยู่ <laughs> โอเคค่ะ